พริกไทยอ่อนเนี่ยเม็ดเขียวๆเนี่ยนะครับ
พริกไทยอ่อน
อันนี้ก็คือเราไปเก็บมาตั้งแต่เขายังเด็กก็คืออายุแค่ 3-4 เดือน เราก็เก็บมากินแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นพริกไทยดำ
ค่ะปรุง ค่ะ พริกไทยดำเอามา
เราก็เก็บตอนที่มันแก่แต่ว่าผิวยังเขียวอยู่นะ
อ๋อ อืม
อายุอานามก็อยู่ที่ประมาณ 6-8 เดือน แต่ถ้าเป็นพริกไทยขาวต้องรอให้มันสุก ผิวนี่จะออกเหลืองๆแดงๆแล้วเราจึงไปเก็บพอเราเก็บมาเราเอาเนื้อออกมันก็จะมีเมล็ดข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พริกไทยอ่อนก็คือพริกไทยตอนเด็กๆตัดกิ่งมาให้ยาวสักคืบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะกะว่าให้มีข้อเนี่ยอย่างน้อยสัก4ข้อ แล้ว 2ข้อเนี่ยปักชำลงไป
อืม อ๋อ
ใน ถุงวัสดุซึ่งอาจจะเป็นแกลบเผาหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ผสมกับทรายด้วยเนี่ยนะครับเราก็ปักชำลงไปรักษาความชุ่มชื้นให้ดีนะจนกระทั่งเกิดราก
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปปลูกเวลาปลูกเนื่องจากว่าพริกไทยเนี่ยมันจะต้องมีที่เกาะเราก็เอาไป ปักนะแล้วก็เขาก็จะค่อยๆเลื้อยขึ้นไป
ค่ะ
มันจะช่วยขับลมแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อดีจริงๆสรรพคุณมันเยอะกว่านี้
ขับ ค่ะ ดีใช่ไหมคะ
แล้วก็มีแคลเซียมมีวิตามินซีมีฟอสฟอรัส
อืม โอ้วิตามินซีก็มี
มีเบต้าแคโรทีน
เบต้าแคโรทีน
อันนี้เป็นของที่มีประโยชน์มากๆมันก็บำรุงขับลมในท้องนี่สำคัญที่สุด
บำรุงประสาท ค่ะ
ช่วยย่อยอาหารรักษาความดันอะไรต่างๆขับเหงื่อด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ขับเหงื่อขับปัสสาวะเพราะพริกไทยเนี่ยเป็นพืชที่ชอบความชุ่มชื้นสูง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น วิธีกลัวแก้ปัญหาไอ้โรครากเน่าเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เวลาเราปลูกพริกไทย
ค่ะ
เราก็จะเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาเอาไปคลุกเคล้ากับดินที่จะปลูกซะก่อนนะถ้าเชื้อไฟทอปธอราจะมาทำให้เกิดโรครากเน่าหรือว่าต้นเน่าเนี่ยมันก็จะถูกกำจัด
อืม อ๋อ
ไปได้ทีนี้ การให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ
การดูทำไมเหลืองทั้งเถาต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อไฟทอปธอรามาราดบริเวณเสานั้นไว้เลยแล้วกันบริเวณอย่าให้คนเดินเข้าไปมันจะมีเชื้อติดส้นเท้ามาด้วย
เหยียบใช่ไหม ค่ะ
นะแล้วเวลาไปเดินต่อที่อื่นเชื้อมันจะติดไปกับรองเท้าเนี่ยครับ
กระจายไปเรื่อยเลย
แล้วเชื้อก็จะแพร่กระจายไปเรื่อยเลยเป็นแล้วนี่นะโอ้โหก็ต้องมาเว้นระยะเวลาปลูกอีกนานหลายปีแต่ว่าพริกไทยก็ไม่ได้มีเฉพาะโรคนี้โรคเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีตั้งหลายโรคครับแต่นี่เรายกตัวอย่างโรค
โรคที่ร้ายแรง
ที่ร้ายแรง